ทานโปรไบโอติกและมีอาการท้องอืด ท้องบวม มีลมในกระเพาะ เกิดจากสาเหตุอะไร มาฟังในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะคะว่าโปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ชนิดที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งโปรไบโอติกที่ถูกนำมาใช้กับอาหารเสริมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์แลคโตบาซิลลัสนะคะ แล้วก็บิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์สองตัวนี้มีประสิทธิภาพในการที่จะทนต่อน้ำย่อยหรือว่าน้ำกรดในกระเพาะอาหารของเรานะคะ วัตถุประสงค์ของการใช้โปรไบโอติกเนี่ย จริงๆแล้วโปรไบโอติกมีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะช่วยลดจุลินทรีย์ตัวร้ายหรือตัวที่ไม่ดีในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็จะช่วยลดภาวะการเกิด กระเพาะอักเสบ หรือว่าเกิดภาวะของลำไส้แปรปรวนได้ แล้วก็ลดอาการท้องผูกได้ แต่ประเด็นการที่กินแล้วท้องอืดท้องบวม หรือว่ามีแก๊สในกระเพาะเนี่ยสาเหตุเกิดมาจากตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ในกลุ่มคนที่มีภาวะร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะ โดยเฉพาะคนที่ผ่านการกินยาปฏิชีวนะมาเยอะๆนะ คนที่มีภูมิคุ้มกันของร่างกายที่บกพร่องเนาะ หรือคนที่ให้ยาเคมีฉายแสงนะคะ ผู้สูงวัย เด็กและสตรีพวกนี้บางทีทานไปแล้วมีอาการท้องอืดท้องบวมท้องเฟ้อเนี่ย สาเหตุนอกจากอาการบกพร่องแล้วนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจว่าตัวโปรไบโอติกเนี่ยเขาเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต เนจะให้นึกภาพว่าเวลาที่เราจะเอาไส้เดือนนะไปอยู่ในผืนป่าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำระบบนิเวศหรือว่าผืนดินของเราให้อุดมสมบูรณ์นะคะ คนที่มีร่างกายเขาเรียกว่าขาดสารอาหารเนาะ หรือว่าคนที่โดนยาปฏิชีวนะมาเยอะๆเนี่ยเปรียบเสมือนผืนดินระบบนิเวศเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมผืนดินหรือว่าระบบนิเวศในร่างกายของเราให้ดี เพราะตัวโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะ ซึ่งอาหารของโปรไบโอติกเนี่ยก็คือพรีไบโอติก พรีไบโอติกคือผักพืชค่ะ และเป็นผักชนิดที่ เป็นใยอาหารชนิดที่ ละลายน้ำได้อย่างเช่นแก่นตะวันนะคะ หรือว่าหอมใหญ่ แอปเปิ้ล กล้วยหอม หรือจะเป็นพวก กระเจี๊ยบเขียว พวกธัญพืช พวกผักพืชแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารของตัวโปรไบโอติก หากเรามีการทานผักพืชแบบนี้ที่เพียงพอนะ ร่างกายของเราก็จะสามารถมีอาหารให้กับตัวโปรไบโอติก เพราะการที่เราไม่ได้กินอาหารพวกนี้แล้วเราเป็นคนที่ กินยาปฏิชีวนะเยอะๆ ระบบสมดุลในร่างกายไม่ดีนะคะ ร่างกายเปรียบเสมือนผืนดินที่มีระบบนิเวศไม่ดีเนี่ย พอเราใส่ตัวโปรไบโอติกไปเขาต้องกินอาหารของเขา แต่ถ้าไม่มีอาหารของเขาเนี่ย เขาก็จะไปคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินและปล่อยแก๊สออกมาค่ะ ซึ่งการปล่อยแก๊สออกมาเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สบายท้อง ท้องอืด ท้องบวม และคนที่น่าเป็นห่วงก็คือคนที่มีภาวะลำไส้รั่วเนี่ยก็จะเกิดอาการไม่สบายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะกินโปรไบโอติกไม่ให้ท้องอืดท้องบวม ท้องเอ่อมีลมมีแก๊สในในท้องเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ถูกค่ะเราจะได้ทานโปรไบโอติกกันอย่างถูกต้องแล้วก็ในระยะยาวนะคะถ้าเราปฏิบัติตัวถูกตัวโปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ดีมากที่จะทำให้ป้องกันการเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังนะรวมถึงป้องกันภาวะท้องผูกป้องกันอาการลำไส้แปรปรวนด้วยนะคะ